ไปพี่น้องมื้อนี้ พาไปเที่ยวทะเล ไปหา แนวอยู่แนวกิน
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พญานุสิพามาหา แนวอยู่แนวกิน นะครับ พญานุบ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้ว่างงาน แต่ว่าว่างงาน ก็บ่ได้เซากิน ก็ต้องไปหากินนะครับ แล้วมื้อนี้พญานุสิพาไปหาอิหยัง นะครับ คลิปนี้มีคำตอบ นะครับแต่ว่าเราไปหากินตามธรรมชาติเนาะหมานบ่หมานก็ จั่งว่ากันอีกเทื่อนึงนะครับ
บรรยากาศ ตอนนี้น้ำกำลัง ลงนะครับ น้ำกำลังลง เต็มที่ก็ประมาณ น้ำลงเต็มที่ก็ 4:30เนาะครับ เราก็สิหาได้ ปกติแล้วหญ้านี่น้ำก็สิเต็ม
เนี่ยพี่น้อง แนวกิน นี่ มันจะหาได้ บริเวณนี้ล่ะ เดี๋ยวสิไปหาอีก เพราะว่าน้ำลงมา ว่าได้แห้ง ต้องให้มันแห้งกว่านี้นะครับเพราะว่ามื้อนี้ประมาณ4 โมงครึ่งน้ำลง เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกว่าสิได้เพิ่มบ่ หากิน นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า ปูน่ะ มันอยู่จั่งใดนะครับเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งใกล้ๆเลย นะครับ นี่ครับ นี่คือตัวปูที่อยู่ในซอกหิน นะครับ แล้วก็ใส่ แห้งจักหน่อย งัดก้อนหินออก ปูมันก็สิแล่นออกง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะงัดออกให้เบิ่งว่ามันสิแล่นออกบ่ จัดไป นี่นะครับพี่น้อง ผลประกอบการมื้อนี้ อันนี้ยังบ่ทันได้ล้างทำความสะอาดดอกอาจสิสกปรกหน่อย ประมาณ5 กิโล หาอยู่หากินนะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดงาน เดี๋ยวผมสิไปล้างทำความสะอาดให้เบิ่งเนาะทำความสะอาด มันดูดีจักหน่อย ความสะอาดให้เบิ่ง เห็นบ่ ต้องให้เห็นเนาะ ว่ามันสะอาดแค่ไหน อันนี้แค่ทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับ ต้นเนาะ เป็นบ้าน ให้เกิดความสกปรก เห็นไหมครับ เริ่มสะอาดแน่เลยเด้ ก็สิประมาณนี้แหละเอาคร่าวๆส่ำนี้ก่อน นี่ก็ อันนี้มันเอาขึ้นมาแล้ว ก็ไปหัก ยังคือมีสามกล้าม เป็นกัดของตัวอื่นมาครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ กล้ามใหญ่ ไปแรง เมนู เด็ด อ่ะ ไปครับพี่น้อง มาแล้ว
สู้มันให้ดีต้องมีได้
<laughs> ยังบ่ปล่อย คีบตัวเขา บ่ธรรมดาเด้นี่